เมื่อกี้รถเมล์ก็มาส่งเราตรงนี้ ประตูสองเป็น domestic นะ ภายในประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินขึ้น บันไดเลื่อนขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ต้องออกไปข้างนอก เพื่อที่จะ ขึ้นบันไดเลื่อน เพราะว่าข้างในไม่มีบันไดเลื่อนค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้ว ก็เดินเข้าไปข้างในอีกทีนึง อันนี้ของในประเทศนะ ของเราจะไประหว่างประเทศ จะต้องไปทางซ้าย ข้างบนมีร้านอาหาร แบรนด์เนมต่างๆ ไม่ได้มี food court นะ เห็นป้ายเหลืองๆป่ะ อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ เราก็ต้องเดินออกไปทางซ้ายอีกทีนึง เพราะตรงนั้นมันตันแล้ว พอเราเดินออกมาแล้ว ก็เลี้ยวขวา <laughs> เพื่อที่จะเดินตรงไปอีกทีนึง วันนี้เรามีเวลาเยอะมาก เครื่องออกห้าโมงครึ่ง แต่ตอนนี้บ่ายโมง
ห้าโมงสิบ
ความตื่นเต้นของเราตอนนี้ก็คือว่าของพวกเรามีตั๋วแค่ขาไปขาเดียว ไม่ได้ซื้อขากลับ one way ticket
อันตีจะได้ขึ้นเครื่องไหม
แล้วก็เลี้ยวขวาเข้า นี่ไงตรงนั้นเป็นผู้โดยสารภายในประเทศ ส่วนทางนี้เป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศ ตอนนี้ก็อยู่ที่ผู้โดยสารระหว่างประเทศแล้ว กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสี่ จะมาดูร้านค้า คำถามก็คือร้านค้าอยู่ไหน
กะจะให้เป็นร้านค้าแต่ไม่มี
ไม่เห็นมีร้านค้าเลย โอ้โห คนพากย์แบบว่าอย่างกับพากย์บอลเลยอะ พากย์มันมาก ไม่มีนะ ไม่มีร้านค้านะ มันตันแล้วอะอันนี้ห้องน้ำ อันนี้ก็คือ ชั้นขาออกนอกประเทศ เราซื้อตั๋วแค่ขาเดียวไง เดี๋ยวเขาต้องถามแน่เลย
เออ แต่เขาถามก็บอกว่านั่งบัสออกไปสิงคโปร์ไม่ได้ออกทางตั๋วเครื่องบิน
คือความตื่นเต้นมันก็อยู่ที่ว่าถ้าผ่านจากไทยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาให้ขึ้นน่ะ โดยที่ไม่ต้องซื้อตั๋วขากลับอ่ะ มันก็ต้องไปติดที่ตม.อีกว่าเขาจะให้ซื้อหรือเปล่า
อันนี้ควรได้ทุกระดับ
ไม่ได้เรียกว่ากลัว เขาเรียกว่าวางแผนหลายชั้น
ประวัติการเดินทางเราเยอะถ้าคลิกดูในพาสปอร์ตจะเห็น
อันนี้เช็คอิน สิบเจ็ดจุดห้า กิโล ไม่มีค่ะ
ไม่มี
อันนี้ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลนะ ไปต่อ ลูกคนถัดไป สิบเก้าจุดสอง ได้อยู่ เมื่อกี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว เขาก็แค่ถามว่าจะอยู่กี่วัน เราก็บอกว่าอยู่ สามสิบ วัน แล้วก็จะนั่งรถบัสน่ะไปสิงคโปร์ต่อ แล้วเขาก็ถามว่ามีโรงแรมหรือยัง เมื่อกี้ก็เช็คอินตรงนี้ แล้วก็เข้าตรง passport control ตรงนี้ เข้าแล้วนะ เราจะออกจากภูเก็ตแล้วนะ ผ่านทางเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็เจอตมอ๋อตมอยู่ตรงนี้นี่เอง
อ๋อ นี่นี่นี่
เมื่อกี้ก็ผ่านตมมาแล้วตมเงียบมากผ่านรวดเร็วมาก
ภาษามือ
ผ่านเข้ามาทาง entrance เสร็จปุ๊บแล้วก็ถัดไปก็คือเป็นตมแล้วถัดไปก็คือเป็น security check ก็คือตรวจกระเป๋า แค่นั้นเอง มันใกล้กันมากอะสนามบินขาออกระหว่างประเทศก็ดูดีนะเนี่ยที่ภูเก็ต อันนี้ไงตรงลานที่เราไปดูเครื่องบินน่ะจำได้ไหมตรงเนี้ย แล้วเราก็เห็นมันวิ่ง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 อยู่
อืม นี่นี่นี่ตรงพื้นหญ้าทางขวานั่นน่ะ
เออพื้นหญ้าทางขวาตรงนั้นน่ะ ที่เราไปดูเครื่องบินมา เว้
<laughs> ซ้อมสะบัดตูดใส่เครื่องบิน เอ้ย ที่มันไม่ยอมบินตามเวลา
ดิวตี้ฟรีเยอะเนาะ จริงๆเขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะ แต่ว่าเครื่องยังไม่มาไง อ๋อ สงสัยเป็นเครื่องนั้นนั่นเอง ลำจิ๋วมากเลยเมื่อเปรียบเทียบกับกาตาร์ <laughs> เหมือนคุณยายกับคุณหลานเลยอะ
นกเล็กกับนกใหญ่
คุณหลานมาเรียบร้อยแล้ว กำลังจะเทียบท่า พาเราไปดีๆนะ ฝากชีวิตไว้กับเธอด้วย อันนี้คือกำลังจะประกอบร่าง
ภาพแล้ว
กำลังจะเจาะไข่แดงแล้ว ก็คือเมื่อกี้เครื่องเพิ่งจะมาเทียบท่านะ จีก็นึกว่ามันเป็นเครื่องเปล่า ไม่ใช่นะ คือจริงๆแล้วก็คือเป็นเครื่องที่มีผู้โดยสาร แล้วผู้โดยสารก็ลงใช่ป่ะ แล้วเขาก็เอากระเป๋าออก แสดงว่าผู้โดยสารที่กำลังรออยู่นี้จะเข้าทันทีโดยที่ไม่ต้องพักเครื่องไม่ต้องทำความสะอาดหรอ ผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งออก แล้วก็ผู้โดยสารอีกกลุ่มหนึ่งก็เข้าได้ทันที กระเป๋าของเรากำลังถูกลำเลียงขึ้นเครื่องอย่างปลอดภัย หวังว่า
โอเคขอบคุณค่ะ
ตรวจบัตรเข้าเกตเรียบร้อยแล้ว
มีแต่กระเป๋าลากใช่ไหม ห้าสี่เจ็ดเจ็ด ขอบคุณมากค่ะไม่มีปัญหาแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว กำลังจะออกจากภูเก็ตแล้วนะ
<laughs> ไม่ได้กลับมาอีกนานเลย
นี่ไงตรงนี้ไงที่เรามายืนรออ่ะ เรามาอยู่ข้างบนบ้างแล้ว อุ้ยเมื่อกี้มีหยดน้ำเนอะตรงนี้หยดน้ำหายไปหมดเลยเนอะเหมือนลมมันพัดอ่ะโอ้สวยจัง
That the removal of life vest from this aircraft is a very serious offence subject to fine or imprisonment. Thank you. Bangsa Kuala Lumpur.
อ๋อนี่ไงเขาก็พอมาถึงเขาก็ทำความสะอาดนะ อ๋อเขาไม่ได้ทำความสะอาดไงเขาแค่จัดไอ้ตรงนี้ แค่เก็บขยะเฉยๆนะ แกล้งกันไหมเนี่ยเขากำลังรีบมากอ่ะก็แบบ รถบัสน่ะมันจะมีตอนสามทุ่มสิบห้าแล้วตอนนี้มันสองทุ่มครึ่งแล้ว
ไม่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 
กีดกันตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ อ่าอ่าอ่า take your time เอาที่สบายใจ แหม เขากันท่าเราตั้งแต่ขาออกบนเครื่องบินแล้วอะ <laughs> ตอนนี้ก็ลงเครื่องมาแล้วกำลังเดินไปตมซึ่งจีคิดว่าไม่น่าจะทันแน่ๆไอ้รอบบัสสามทุ่มสิบห้าไม่น่าจะทันเพราะยังไม่ได้ซื้อตั๋วไม่รู้ซื้อตั๋วที่ไหนด้วยเราก็เดินตามป้าย immigration ไป เนี่ยป้ายข้างบนเนี่ย เดินไกลมากอะที่เนี่ยรู้เปล่าว่ามีเครื่องขึ้นลงเนี่ยเยอะมากนะคล้ายๆกับตุรกีเลยอะเดินไกลมาก อ๋อกัวลาลัมเปอร์นี่เนาะเราอยู่บ้านนอกมาตั้งนานเนี่ยเชียงใหม่กับภูเก็ตถือว่าเป็นบ้านนอกไหม โอ้โห จะถึงไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
บินเนี่ย
สองทุ่ม ยี่สิบหก รถบัสออกสามทุ่มสิบห้า ตามป้าย Arrival Hall ทางขวา Immigration รับกระเป๋าเนี่ยทางขวา เราก็ไปทางขวา เอาไปไหนอ่ะ ก็ตามป้ายเขาไปจริงๆก็ตามคนด้วยแหละ <laughs> ไม่แต่เราก็ต้องดูป้ายด้วยไง ขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วก็ Arrival Hall ต่อ เดินไกลมากจริงๆอ่ะคิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ไกลอย่างที่คิดหรอกแต่ว่าเรารีบไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันไกล ตามป้ายตามป้ายขึ้นมาเสร็จปุ๊บแล้วเราลงต่อ น่าจะถึงแล้วนะ ลงบันไดเลื่อนยังค่ะยังยังไม่ถึงก็ลงไปข้างล่างอีก อันนี้คือ Malaysian passport ของเราทางขวาเราเป็นต่างชาติไปซะแล้ว ผ่านตมก่อน ใช้เวลาเดินแล้วก็ผ่านตมประมาณ สิบห้า นาทีตมถามเยอะมาก ตอนนี้ก็มารับกระเป๋า ลูกใบที่หนึ่ง ครบสมบูรณ์ ครบสี่ล้อ ไป รับกระเป๋าสายพานเจ็ด เวเอาทางนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ เนี่ย เวเอาทางนี้ ต้องสแกนกระเป๋าทุกคนเลยนะ แล้วเราออกมาแล้ว